สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับที่ธนภัทรเจริญฟาร์มบาลักดานตำบลหนองแวงโสภาอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็ เป็นยามมื้อแลงหลังจากที่ฝนตกตอนเช้าไปนะครับโอ้ตกแห้งครับอ่ะ เนี่ยตอนนี้คือตอนแรงของอ่าวันอังคารเนาะครับ เอ้ยวันพุธวันพุธที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่ว่าผมลงคลิปไป อ่าคลิปที่แล้วนะครับยามมื้อเช้าเนาะที่ตอนที่ผมมาตัดหญ้ามาขนหญ้ามื้อเช้านี่ที่พูดคุยไปเนี่ยฝนยังบ่ทันตกเลยครับเนี่ย คือเราได้หญ้าก่อนนะเมื่อเช้านี่คือเขาตัดหญ้าเขาได้ปล่อยงัวแล้วนะครับฝนค่อยตกก็ตกแห้งอะครับเนี่ยขณะนี้ยังไม่บกเลยนะครับตกแต่ตอนเช้าเนี่ยครับบกเนี่ยคุณ ข้างล่างเดี๋ยวเขาไปเบิ่งข้างในกันครับ ครับเข้ามาด้านในพื้นที่ที่สองนะครับเนี่ยเข้ามาด้านในจากมองกระท่อมเขานะครับขี่รถเข้ามานั่นคือห้างหญ้านะครับในประตูเข้ามาเนี่ยน้ำยังขังอยู่นะครับไม่มีที่ระบายนะครับตรงนี้ก็คือต้องแห้งเองนะครับไม่ระบายคือมองนี่สิบ่ระบายเลยพอมันเป็นยังคือบ่ระบายพอมันระบายไปบ่ได้นะครับเนี่ยคุณข้างใน เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูด้านในนะครับเอารถจอดไว้นี่ละ เดี๋ยว นี่ก็ตกตอนเช้านะครับ ช่วงเช้าหลังจากที่อ่า ผมได้ปล่อยงัวแล้วนะครับได้เอาหญ้าให้งัวแล้วก็ได้ปล่อยงัวแล้วนะครับก็ถือว่า เขาเอิ่นว่าอย่างไร ก็ถือว่า ตกใน เอ่อ ในเอ่อเขาเรียกว่าอะไรในเวลาที่ที่ที่โอเคอยู่เนาะหมายถึงว่าเฮ็ดภารกิจเรียบร้อยแล้วค่อยตกจังซี่นะครับ ทำภารกิจเสร็จค่อยตกเบิ่งน้ำ ไม่แห้งนะครับทีนี้ก็คือไม่ไม่ไม่แห้งเลย ไม่แห้งเลยหญ้าก็ หญ้าก็หมดแล้วนะครับไม่หมดแล้วหมดแล้ว รอ ดู ยังไม่เปิดประตูแล้วพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวต้องไปถามพี่ชายก่อนนะครับว่าพี่ชายจะตัดหญ้าตรงไหนนะครับนี่น้ำนี่รอยพี่ชายตัดนะครับนี่พี่ชายตัดโดยใช้เครื่องสะพายบ่านะนี่ ขันสมมุติว่ามันเป็นแปลนจังซี่นะครับเบิ้งนี่นี่เป็นแปลนนะครับนี่เป็นแปลน เมื่อเช้านี่บ่ทันได้เว้าเรื่องยางนานะครับอันนี้ยางนาปีแล้วนะครับหนึ่งปีแล้วเห็ดยังไม่เกิดหรอกนะ เห็ดยังไม่เกิดไม่ได้เอารถเข้ามานะจอดรถไว้ข้างนอกปกติเราก็ซาเล้งมานี่แหละ อันนี้คือมันมาเลยนะครับบ่แห้งหรอกครับนี่ไม่แห้ง ยังไงก็ไม่แห้งนะครับตอนแรกว่าจะแห้งแต่ก็ไม่แห้ง แต่ว่าอันนี้ก็แห้งไปแล้วนะแห้งแห้งไปแล้วเพราะว่า ปล่อยลงตรงนั้น ตรงนี้น่าจะท่ออยู่สูงอยู่ ระบายน้ำยากนะครับท่ออยู่สูง ต้องดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอาจจะตัดได้นะถ้าฝนไม่ตกเดี๋ยวผมเอาเอาอย่างเกาะเดี๋ยวผมไปใส่รองเท้าแล้วก็มาขุดขุดขุดเป้งน้ำไหมนะครับ เอาบักจกมาขุดปล่อยน้ำไหม ผมเข้าพามาดูเขาเรียกว่าอะไรนะพาเข้ามาดูตรงข้างในนะเนี่ยแดดออกแล้วนะครับนู่นแสงแดดนะครับตอนนี้ หกโมงแล้วนี่ แต่หญ้าหวายเราแปลงนั้นก็ได้อยู่นะแต่ว่าลงไม่ได้เนี่ยอย่างแปลงนี้ก็ไม่รู้ว่ารั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับไม่มีน้ำนะ เดี๋ยวดูด้านด้านบนก่อนว่า แปลงนี้น้ำเป็นยังไงอันนี้โอ้อันนี้ขังไว้นะขังขังไว้เลยดูดูน้ำนะครับตกเมื่อเช้านี่ อันนี้ขังเลยนะครับผมขังไว้เลย ผมจะไม่ปล่อยลงมาแปลงนี้ผมขังไว้เลย ขังแบบกั้นใจขังเลยนะครับ คือยังไม่แห้งเลยหลังจากที่ฝน ฝนตก วันนั้นแล้วก็ผมก็สูบน้ำใส่อีกแล้วก็หว่านปุ๋ยผมขังไว้เลยนะครับ กั้นใจปล่อยเลยเหมือนอย่างแปลงนี้แปลงนี้แต่ว่าแปลงนี้ปล่อยนะเพราะว่าต้องได้ใช้ใช้ประโยชน์แปลงนี้ อีกคืนนึงคืนนึงถึงพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้เช้าถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะอย่างน้อยๆก็น่าจะได้แห้งตัดอยู่ต้องไปถามพี่ชายก่อน แต่ก่อนจะไปถามพี่ชายก็ต้องไปเอาบักจกมาขุดปล่อยน้ำเป่งน้ำออกก่อนนะครับนี่ นี่ส่วนแปลงนี้ก็ถามว่าตัดได้ไหมตัดได้แต่ว่ารถมันจะลงได้ไหมล่ะ หรือพรุ่งนี้ผมจะมาตัดแปลงนี้ให้พี่ชาย อ่า ก็ได้นะเออเนี่ยแปลงนี้พอตัดแล้วนะครับนี่เป็นแปลงที่เขาเรียกเขาเอิ้นไว้ยังล่ะเป็นแปลงที่แบบ เอ่อ ที่เขาตัดไปว่าเขาว่าสิวนรอบเนาะวนรอบวนรอบไปอย่างนี้มันวนไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้วนไม่ได้แล้วเพราะว่าน้ำตรงข้างล่างนี่ท่วมชนิดที่แบบว่า ปล่อยลงไปด้านล่างนี่เต็มแล้วนะครับน้ำ ว่าสิสูบให้นาข้างๆนะครับว่าจะสูบน้ำให้นาข้างๆแต่ว่าดูแล้วก็คงเพิ่นเพิ่นคือสิบ่เอาดอกเพราะว่าน้ำมันไหลเนาะ แต่ว่าบ่ทันได้ถามเพิ่นนะครับบ่ได้ใส่อีบูทมานะครับนี่ขนาดแปลงนี้ก็ยังมีน้ำนะเพราะว่ามันน่าจะดันกับ อ่าสระแล้ว ต้องได้พร่องน้ำออกอันนี้ก็ ปล่อยน้ำออกธรรมดา ก็ เบื้องต้นนะเบื้องต้นก็น่าจะ น่าจะนะปากปากท่ออยู่ตรงนั้นนะครับที่ผมชี้แล้วผมซูมให้ดู นะปากท่อที่ไหลข้ามถนนไปนะครับอ้ามันยังนอกไปที่นี่ ครับนี่อันนี้คือไอ้เอียงเกาะ สะ <laughs> สะมาเส้นมาบอกยี่อันนี้แปลงเลี้ยงงัวเฮานะครับแต่ว่าผมมาทายฟังนี่เนาะเนี่ยมาทายเบื้องน้ำนะครับเบื้องน้ำนะครับเบื้องน้ำน้ำตอนนี้นะที่เหลืออยู่ตอนนี้ขับซาเล้งมาจะพาไปดูน้ำที่มัน อ่าเหลือตอนนี้นะครับ คือถนน เส้นคาง แปลงหญ้าเฮานะครับ เนี่ยถนนเส้นหลังบ้านเฮาเนี่ยพอหลุดมาตรงนี้ก็คือแปลงนาที่เราอ่าปลูกข้าวโพดตอนหน้าแล้งหลังบ้านเรานะครับนี่นี่ นี่หน้านะครับเบื้องน้ำนะครับเบื้องน้ำน้ำมาจากไหนน้ำมาจากแปลงหญ้าของเราเมื่อกี้นะครับนี่นี่ที่เขายางไปของกันละ สิพามาเบิ่งที่ผมซี่ว่องคอที่มันขวมทางนะครับเนี่ย ข้อที่มันข้ามถนนมันอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงนี้มองให้เห็นภาพนะครับนี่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  ท่อ พี วี ซี เดินมาแล้วสิสูบน้ำต้องสูบน้ำออกจากสระนะครับตรงสระบ่อนั้นน่ะตรงที่มีโซลาร์เซลล์น่ะต้องสูบ ออกมาแล้วก็ให้น้ำในไฮนาเนี่ยมันไหลลงไปในสระคืนนะครับแต่ว่าตอนนี้เผอิญว่ามันปล่อยตรงนี้ได้เนี่ยมันปล่อยแล้วลอดท่อได้เพราะว่าน้ำมันสูงนะครับก็เลย จะปล่อยให้น้ำมันไหลก่อนจนว่ามันจะขาดท่อแล้วก็ค่อยสูบนะครับนี่มันเป็นประมาณนี้นะครับคือให้มันไหลก่อน ขันมันไหลท่อบ่เบิดแล้วก็เสียนี่นะน้ำมันก็ลงตรงนั้นได้อยู่นะครับตรงสระผมก็เอาน้ำจากตรงนี้ลงไปลงสระนะครับบล็อกไว้แล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในนะครับอ่าที่เตรียมบักจกนะครับจอบกับเสียบมาเนี่ย อ่าเพื่อที่เอาไป ขุด ขุดร่องน้ำจากแปลงหญ้ามันมาเลยนะครับพรุ่งนี้ตัดนะครับพรุ่งนี้จะตัดสักห้าแถวพี่ชายว่า พี่ชายแล้วว่ามันเบิดหมองตัดแล้วเนี่ยเบื้องน้ำเบื้องน้ำนะครับน้ำใน น้ำในแปลงหญ้าในสองไร่ผมนะครับนี่นี่เบื้องน้ำนะครับ คือแบบ สองไร่นี่ใช้อะไรไม่ได้นะครับน้ำแล้วก็น้ำตรงข้างบนเนี่ยไม่ได้ปล่อยลงมานะที่ผมบอกว่ากั้นใจ กั้นใจแบบบ่ปล่อยขึ้นกันนะครับเนี่ย คือรอบที่แล้วเนี่ยคือท่วมหนักกว่าเดิมนะครับไม่ปล่อยเลยนะครับอันนี้คือไม่ปล่อยแล้วน้ำมันไม่ล้นขอบสระเลยเพราะมันบ่ล้นคันแท้ขาดเนี่ยบ่ล้นนะครับมีท่อนะแต่ผมไม่ได้ปล่อยเฉยๆไม่ล้นนะครับไม่ล้นมันก็จะไหลอ้อมไปแต่ไม่ล้นไปเข้าไปดูข้างในดีกว่า นี่เข้ามาด้านในแล้วนะครับเนี่ย เข้ามาด้านในแปลงหญ้าของเราแล้วเมื่อกี้พาอ้อมไปฝั่งโน้นนะครับบนเสาไฟ มองหันพาอ้อมไป ทุรักทุเรนิดนึงนะครับ เนี่ย อัพคลิปลงเลย เนี่ย ทุลักทุเลนะครับ เมื่อกี้ไปฝั่งโน้นนะครับพุ่นพุ่นพุ่นต้นเสาไฟพุ่นต้นไม้พุ่น ที่ทางลาดยาง ลาดคอนกรีตมาเมื่อกี้นะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเขาก็ว่ามันจะมีฝนมันก็มีจริงๆนะครับเนี่ยก็นี่แหละตามนั้นแหละครับท่านผู้ชมเนี่ยก็จะมาขุดนะครับสิมาขุด ขุดนี่ขุดตรงร่องน้ำขุดร่องน้ำให้มันลึกนะครับจากแปลงหญ้าพรุ่งนี้เช้าถึงจะมาตัดนะครับนี่ จะขุด ให้มันลึกเพื่อระบายน้ำถ้าฝนไม่ตกลงมาเย็นนี้ก็พรุ่งนี้เช้าก็ น่าจะแห้ง ในส่วนหนึ่งอ่า วางแผนนะ นี่คือการวางแผนนะครับนี่คือการวางแผน ที่จริงแล้วปกติเลิกงานมาว่าสิบ่มาเฮ็ดอีหยังนะครับ ว่าสิพักผ่อนแล้วก็เก็บแห้งไว้มื้ออื่นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ เลยว่ามาลองเบิ่ง มาลองเบิ่งแจ๊กจิกแจ๊กจักเบิ่งกันนะครับ พ่อ จิกจักพ่อจอกแจ๊กได้อยู่ มือหนึ่ง กลนะครับ มือหนึ่ง ถือกล่องนะครับ ชีวิตของ ครีเอเตอร์ ชีวิตของยูทูบเบอร์นะ เออก็โอเคอยู่นะ เฮ้ยผมดูแล้วก็โอเคอยู่นะ นี่ ขุดร่องนะครับ โอเคในที่นี้หมายถึงว่าเฮ้ยมันทำได้อยู่นะเนี่ยประมาณนี้ โอเคนี่นะครับโอ้มันได้อยู่มันได้อยู่ ขุดให้มันไอ้นี่ขึ้นนะครับ ขุดร่องน้ำนะครับ ขุดร่องน้ำให้มันไหลดีขึ้น กุกกุกกักกักนะครับนี่เดี๋ยว อันนี้ปลายสายนะครับปลายสาย ถ้าปลายสายระบายได้ดีต้นสายก็น่าจะไหลได้ดีนะครับ หลังจากนี้ไปสิบสองชั่วโมงก็ น่าจะแห้งอยู่ แปลงนี้ก็คือแปลงที่ขนาดมีขังแล้วแต่ว่าตรงนั้นที่ผม ผมปล่อยนั่นน่ะสิขาดโศกแล้วก็ตอนนี้ไม่น่าจะได้ปล่อยแล้วล่ะโอ้ไม่น่าจะได้อัดแล้วก็ปล่อยให้มันขาดโศกไปเลยนะครับแปลงนี้ปกติก็ปล่อยขาดโศกข้างบนก็ปล่อยขาดโศก เดี๋ยวตัดแปลงนี้เสร็จก่อนแล้วข้างบนค่อยจะปล่อยลงมานะครับนี่ ของอยู่ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราขุดก่อนนะครับ ขออนุญาตขุดทำไอ้นี่ก่อน ไม่งั้นมันจะไม่เสร็จอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆพามาดูบรรยากาศนะครับสวัสดีครับ